สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องทุเรียนอินทรีย์นะครับ กับทุเรียนเคมีนะ อ่าท่านจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ คือ ผมจะเริ่มต้นพูดตั้งแต่เป้าหมายของท่านก่อนนะครับ เป้าหมายในการปลูก ผมในความคิดของผมเองนะคือถ้าปลูกในพื้นที่เนี่ยปลูกในพื้นที่เนี่ยผมว่าสักไม่เกินหนึ่งร้อยต้นเนี่ยขายในพื้นที่นะกำลังดีนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยต้นนะครับเพราะว่าการทำทุเรียนเนี่ยการดูแลทุเรียนนะครับมันจะ ครอบคลุมมากกว่านะครับถ้าท่านปลูกมากเกินหนึ่งร้อยต้นเนี่ยคือเป้าหมายของท่านคือจะต้องเป็นขายเป็นส่งออกขาย นอกพื้นที่แล้วนะครับเพราะว่าผลผลิตมันเยอะนะผลผลิตของต้นทุเรียนเนี่ยคือต้นทุเรียนต้นหนึ่งเนี่ย ลูกหนึ่งเนี่ยลูกทุเรียนตกสามกิโลเนี่ยต้นหนึ่งสามสิบลูกก็ เท่าไหร่ครับเก้า เก้าร้อยกิโลเข้าไปแล้วนะครับเก้าร้อยกิโลเข้าไปแล้วแล้วถ้าท่านมีร้อยต้นอย่างเงี้ย ก็ เก้าตันนะครับอ่า ประมาณนั้นโดยคร่าวๆนะคือแบบ อ่าสามสิบลูกนี่ถือว่าน้อยนะครับลูกละสามกิโลนะอ่าเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะจำหน่าย เก้าตันเนี่ย จำหน่ายในพื้นที่เนี่ยผมว่าค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าจำนวนมันเยอะนะครับจำนวนมันเยอะเก้าตันสิบตันเนี่ยเอ่อเราจะ มาจำหน่ายในพื้นที่อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ทันนะครับ จะใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อหาเงินไร่ปีละแสนนะซึ่ง พืชชนิดอื่นก็ค่อนข้างจะทำยากนะครับอย่างเป็นพวกข้าวเนี่ยทุข้าวมันอ้อยพวกนี้มันก็จะทำยากนะไร่ละแสนเนี่ย แต่ทุเรียนเขาทำได้นะครับแต่อย่างว่าครับทุเรียนมันต้องใช้เวลานะครับมันไม่สามารถ ปลูกและหนึ่งปีได้ขายเลยเหมือนอ้อยเหมือนอ่ามันนะครับอ่าพวกนั้น ททุเรียนเนี่ยต้องใช้เวลาดูแลนะครับคืออย่างต่ำๆและอย่างน้อยเนี่ยต้องมีสามปีแน่นอนนะครับอ่าทีนี้กลับมาพูดถึงเรื่อง อินทรีย์นะครับ กับเคมีนะที่ผมพูดถึงเป้าหมายตอนแรกเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรา ตั้งเป้าว่าเราจะขายในพื้นที่นะครับเราอาจจะใช้อินทรีย์ล้วนเลยก็ได้นะครับหรืออินทรีย์บวกเคมีก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นส่งออกเนี่ยจำนวนต้นเยอะๆเนี่ยผม แน่ใจเลยนะครับว่าท่านต้องใช้เคมีนะครับท่านต้องใช้เคมีแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราปลูกไม่เยอะจำนวนต้นไม่เยอะเนี่ยเราอาจจะใช้ผสมผสานกันหรืออาจจะเป็น อินทรีย์ล้วนๆก็ได้นะครับอยู่ที่การดูแลใส่ใจนะครับเพราะ เห็นผลต่างกันชัดเจนมากนะครับ ว่าอาพอใบทุเรียนมันได้มันมันมันสะสมอาหารได้ดีนะครับใบทุเรียนเรารักษาใบทุเรียนไว้ได้เนี่ยหน้าหนาวเนี่ยมันจะมีการแตกยอดออกมานะครับอาจจะแตกยอดออกมาหนึ่งครั้งนะครับอย่างของผมเองที่ผมทดลองเนี่ยพอเรารักษาใบไว้ได้เนี่ยเขาจะมีการแตกยอดออกมานะแต่ว่าเป็นแตกยอดแค่ครั้งเดียวนะครับคือปกติแล้วสี่เวลาสี่เดือนเนี่ยจะได้ใบสอง สอง สองชุดนะครับแต่ว่าของผมอะได้แค่ชุดเดียวผมก็ดีใจแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เรียนไม่ อ่า แล้วก็อาจจะใช้ ยาเคมีเข้ามาด้วยนะครับในกรณีที่ ต้นที่มันมีปัญหาเยอะๆนะครับผมก็จะใช้เคมีด้วยนะครับ ต้นที่มันมีปัญหาเยอะๆของผมก็คือต้นที่มันเริ่มออกมาจากที่ใบนะครับ คืออาจจะมีเชื้อรามาถึงที่ใบแล้วเนี่ยผมก็จะใช้เคมีช่วยนะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้เคมีช่วยตลอดนะครับคือ อ พอมันดีขึ้นเราก็หยุดนะอ่าพอมันดีขึ้นเราก็หยุดเพื่อเราจะใช้ไอไตโคเดอร์มาอีกนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้เคมีเยอะๆเนี่ยไตโคเดอร์มามันก็จะตายไปจาก ดินในของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเว้นนะครับคือถ้ามันอาการมันดีขึ้นแล้วมันไม่มีเชื้อราแล้วเราก็ควรที่จะหยุดนะอ่าสำหรับเคมีนะครับอย่างถ้าเป็นแมลงก็เหมือนกันนะครับถ้าสมมุติว่ามันเบาบางลงแล้วเราอาจจะเอาพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นชีวภาพนะครับอ่าเข้ามาใช้แทนนะครับแต่ถ้าช่วงหน้าฝนที่มันแบบแมลงมันเยอะเพลี้ยมันเยอะเนี่ยเราก็จำเป็นต้องใช้เคมีบ้างนะครับซึ่งไอ เคมีพวกนี้ที่เขามีขายในท้องตลาดเนี่ย จากที่เขา วิจัยออกมาแล้วนะครับผลตกค้างเนี่ยมันมันค่อนข้างน้อยแล้วนะครับคือยาที่มันมีผลตกค้าง ปลูกทุเรียนใกล้ๆบ้านอย่างเงี้ยแล้วก็มีเด็กเล็กมีสัตว์เลี้ยงอย่างนั้นนะก็ควรที่จะเป็น ชีวภาพนะครับเป็นเป็นเป็นอินทรีย์นะจะดีกว่านะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ในการตัดสินใจนะครับ การใช้อินทรีย์หรือเคมีนะครับก็อยู่ที่เป้าหมายของท่านด้วยนะครับแล้วก็อยู่ที่พื้นที่ของท่านด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ